สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนครับ ดับ ทุกหลักบน สูตรนี้เป็นสูตรที่สาม ดับมาหกสิบสองงวดครับ ตัวเดียวดับทั้งสามหลัก มีที่นี่ที่เดียวในโลก นะครับ ของข้า ก่อนพบกับสูตรมหัศจรรย์พันลึก ก็เชิญพบกับผู้สนับสนุน อาจารย์ครับอยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอ นะครับ คลิก แอดไลน์เข้าไปสมัครสมาชิกไว้ เวลาต้องการเสี่ยงโชคหรือเล่นเกมต่างๆโอนเงินเข้าไปครับ เติมเครดิต เมียเล่นทั้งวัน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เดี๋ยวมาพบกับเลขดับกันต่อเลยครับ ครับ ดับทุกหลักงวดที่หนึ่งดับเก้า ออกสามแปดแปด งวดที่สอง ดับสองออกหนึ่งเก้าเจ็ดครับ งวดที่สามดับสาม ออกห้าหกสี่ งวดที่สี่ ดับสี่ซะเมื่อไหร่ ดับศูนย์ออกสามเจ็ดห้า งวดที่ห้า ดับสี่ ออกสองสองสาม ครับ เชิญทัศนา ได้ ดังต่อไปนี้ครับอาจารย์จะเลื่อนลงไปให้ดู ค่อยๆบรรยายไปทีละสเต็ป นี่เป็นสูตรจริงครับ สูตรนี้ยังไม่เคยหลุดเหมือนกัน หกสิบกว่างวดดับทั้งสามหลัก นี้ที่นี่ที่เดียว ในโลก ของข้า หรือที่อื่นก็ไม่มีครับมีแต่ช่องอาจารย์แอดกาละไมช่องเดียว ที่เอาเลขดับเป็นเจ้าพ่อเลขดับไปแล้ว ทุกคนจะโพสเลขไหนต้องแอบย่องมาดู ที่นี่ดับหรือเปล่า มันโหดร้าย ครับมันโหดร้ายเกินไป ถ้า เอาไปใช้แล้ว ดับอยู่จริงๆ โหดร้ายต่อเจ้ามือ งวดที่สิบเอ็ดครับดับห้าออกสี่ศูนย์สาม ดับสนั่นหวั่นไหวดับทุกหลัก งวดที่สิบแปดดับเก้าออกสองแปดหก สิบเก้าดับศูนย์ออกสามเก้าหนึ่งครับ งวดที่ยี่สิบดับสี่ออกแปดหนึ่งหนึ่ง สงสัยงวดนี้ดับตัวไหนงวดนั้นดับตัวไหน คลิกเข้ามาดูที่ช่องอาจารย์แอด กาละไม ได้ทุกงวดครับ งวดที่ยี่สิบสี่ครับดับเก้าออกศูนย์ห้าหนึ่ง ยี่สิบห้าดับสองออกสี่ศูนย์สี่ ยี่สิบหกครับดับห้าออกหกออกหนึ่ง ยี่สิบเจ็ดดับสามออกเก้าเก้าสี่ ยี่สิบแปดดับหนึ่ง ออกสามศูนย์สาม เลขดับพาไปหาเลขเด่น ถ้ามันดับอยู่นะ แต่ส่วนมากจะดับอยู่ที่โพสต์ไปแล้ว อาจารย์จะไตร่ตรองวิเคราะห์ หลายตลบหลายครั้งถึงจะโพสต์ออกไปนะครับ ยี่สิบเก้าดับหนึ่งออกหกสองแปด สามสิบดับสองออกสามเก้าห้า สามสิบเอ็ดดับห้าออกสามศูนย์เจ็ด จะดับให้หมดเพื่อไม่ต้องเล่นหวยกัน ประหยัดเงินอ่ะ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  สามสิบสามครับดับสองออกห้าสามแปด เป็นไปไม่ได้ครับมันต้องมีการออกรางวัล ไม่อย่างนั้น เงินเดือนเขาก็ไม่จ่าย รายได้พนักงานก็ไม่เกิด สามสิบสี่ดับหกออกสี่สองสอง สามสิบ ห้าดับห้า ออกสองเจ็ดศูนย์ ดับทั้งหมดหกสิบกว่างวดครับ ใช้เกิดประโยชน์ สูงสุดเอาให้คุ้มค่า งวดที่สามสิบแปดดับสี่ออกห้าเจ็ดเก้า ระทึกขวัญสั่นประสาทไหมครับ ว่าเลขต่อไปดับตัวไหน บางคนแทงไปแล้ว ตายลาละ ห้าดับทุกหลักออกเก้าเจ็ดสอง สี่สิบดับศูนย์ ออกแปดหกหนึ่ง สี่สิบเอ็ดดับศูนย์ออกห้าหนึ่งเจ็ด สี่สิบสองดับศูนย์ออกเจ็ดสองห้า นะ พอแล้วข้ามไปหน่อยหนึ่ง ทุกสิ่งล้วนอนิจจัง แต่ที่นี่เลขดับยังคงดับอยู่ สี่ดับทุกหลักออกเก้าสามห้า งวดที่ สี่สิบเก้าครับดับห้า ออกศูนย์สามเจ็ด ไม่มีที่ไหนดับแม่น เท่าที่นี่อีกแล้ว ยาวใหญ่ ขนเยอะ แปดดับทุกหลักออกเจ็ดหกหนึ่ง ดับทั้งสามหลัก ดับหลักเดียวไม่มันครับ เอาทั้งสามหลัก ห้าสิบสองดับเจ็ด ออกสองสามห้า ขี้เกียจอ่าน ห้าสิบห้าดับหนึ่งออกสามศูนย์แปด ห้าสิบแปดดับห้าออกแปดหกเจ็ด หกสิบเอ็ดดับเจ็ดครับออกหกสี่สอง หกสิบสองดับเก้า ออกศูนย์หนึ่งสอง หกสิบสามดับเจ็ด อ้าวใครมีเลขเจ็ดเด่น ก็เอาตามนั้นครับไม่ต้องมาเชื่ออาจารย์ อาจารย์ดับทุกหลักงวดนี้ เลขหลวงพ่อหลวงพี่ หลวงลุงให้มา จงยึดถือไปตามนั้น เดี๋ยวจะโดนเคืองในหมู่ญาติ เลขพญานาค เลขต้นตะเคียน ได้เลขไหนตามใจท่าน แต่ที่นี่ดับ ดับมาแล้วสามหลักเลยนะ หกสิบสองงวดงวดนี้ดับเจ็ด เอ็ด เป็ด ดับเจ็ด ล้านเปอร์เซ็นต์ เอาละครับ ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา นั่งคิดหวยด้วยกัน นะครับสูตรที่สามแล้ว ก่อนจากกันก็เชิญพบกับผู้อับ อุปถัมภ์ อุปถัมภ์ ผู้สนับสนุนอาจารย์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ คลิก add ไลน์เข้าไปเลยนะครับสมัคร เป็นช่องไว้ช่องหลัก โอเคนะครับร้อนเหลือเกิน ลมมันเป่าลูกกระโปรง ไหวๆอยู่ข้างๆ เสียวหูแวบๆ ติดตามครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ อย่ามัวโอ้เอลังเลใจนะครับสวัสดีครับ